ครับ
ยังอยู่กับเช้าสดใสยังมีเรื่องราวสนุกสนานนะคะรวมทั้งสวยเผ็ดดุที่บอกไปแล้วช่วงที่แล้วมาให้ดูกัน
ใช่ครับ ครับ เออ ไปดูสาวคนนี้ดีกว่าคุณ เตะตัด คุณทำตาม เตะตัด หมัดศอก ตอกกระแทก แยบแยงฮุกรับ ทุกกระบวนท่ามวย <laughs> ทำไม่ทันใช่ไหม
ทำทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน เตะตัดหมัดศอกเนี่ยนะฮะ เป็นนักศึกษาหญิงชั้น ปวช คนนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะเธอหันมาเป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่น
ค่ะ
ลีลาเผ็ดดุไม่ธรรมดานะครับ และตอนนี้เธอก็คว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จในการชกมวยไทยสมัครเล่นระดับอาชีวะภาคเหนือไปดูสาวเด็ดคนนี้กันฮะนี่
อืม ดูท่าแล้วสวย
เออชายใดชายเห็นชายนั้นก็กลัว
<laughs> เอาไม่ได้รักเหรอ
<laughs> รักรักในความแข็งแกร่งของเธอนะ
อ๋อ
สาวหมัดหนักในชุดนักมวยคนนี้ก็คือนางสาวเดือนเพ็ญปวงประชัง หรือว่าน้องเดือนนะฮะ ชื่อหวานหวานแต่หมัดหนักหนักนะฮะ อายุ สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับ เป็นนักศึกษาชั้น ปวช หนึ่ง วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย จริงจังมากฮะกับการซ้อมรอบเป้า และก็เตะกระสอบทั้งหมัดทั้งศอกใส่กันไม่ยั้งเต็มนี่ยังไม่ครบกระบวนท่าอย่างที่ผมบอกนะคุณ
เอายังอีกเหรอ
เออเตะตัดหมัดศอกต่อกระแทกเย็บแยงฮุกรับนี่เป็นทุกกระบวนท่านะฮะส่วนผู้ฝึกสอนไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับได้ครูชาตรีจันทิรกุลนะฮะครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่มายืนคุมการซ้อมอยู่ใกล้ๆพร้อมคณะครูและเพื่อนที่มาให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างนะครับหลังได้เหงื่อจากการซ้อมน้องเดือนบอกว่าก็หนูก็ชื่นชอบศิลปะมวยไทยค่ะมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จนมาได้สมัครเข้าเป็นนักกีฬาชกมวยของวิทยาลัยนี่แหละค่ะแล้วก็มีโอกาสเป็นตัวแทนไปชกมวยไทยสมัครเล่นระดับอาชีวะภาคเหนือจนหนูเนี่ยโอ้โหออกหมัดได้แล้วก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินนะคุณ
โอ้โฮ
ไปแข่งที่จังหวัดกำแพงเพชรมาให้วิทยาลัยได้สำเร็จนะครับปรบมือให้เลยนะครับโดยผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยก็คือผอ.เพทายซื่อสัจพงศ์บอกว่าภูมิใจมากที่น้องเดือนไม่ทำให้ผิดหวังและพร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่เพื่อให้น้องเดือนเนี่ยได้ไปแข่งขันต่อในกีฬาอาชีวะเกมส์ระดับชาติที่จังหวัดสงขลาจะจัดขึ้นแล้วนะคุณ
อ๋อค่ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้นะครับ
เขาเป็นสาวผิวแทนหน้าคม
เออ อืมสวยคมจริงๆหมัดเธอก็คมจริงๆนะครับปาบเขาให้ปาบเขาให้
ๆค่ะ ปาก้อย
<laughs> คุณผมอะลอง
อย่าไปล้อเล่นนะ
ลองเตะกระสอบทรายตอนเรียนเรียนมวยใหม่ๆ
อา ค่ะ
ไม่ไปไหนเลยแต่กระสอบเนี่ยไม่ไปไหนเลยตัวเนี่ยไปนู่นแล้ว
<laughs> <laughs>
<laughs> จริงถ้าเตะไม่เป็นกระสอบไม่เคลื่อนนะ
จริง หนังกระสอบเขาเนี่ยหนาแข็งและทรายก็แน่น
เออ ใช่
หน้าแข้งไปเหมือนกัน ค่ะ
<laughs> กระสอบไม่ไปไหนหน้าแข้งเลยไปแล้วนะฮะ
<chuckles> หน้าแข้งไปแล้วอา ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ บางคนอาจจะดูแล้ว
ครับ
เออ ดีนะผู้หญิงหันไปเล่นแบบนี้
ดีครับ
ป้องกันตัวด้วยเบิร์นด้วย
ใช่
ออกกำลังกายใช่ค่ะ
กีฬาด้วยอืมครับ